พัฒนาคือสร้างสรรค์คำขวัญพระราชทานที่พวกเราเหล่านักพัฒนาได้น้อมนำมาเป็นหลักในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อพัฒนาประเทศตามรอยเบื้องพระยุคลบาท นับตั้งแต่ได้มีกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการ กรมการพัฒนาชุมชน งานพัฒนาชุมชน ได้ดำเนินงานตามหลักการสำคัญ คือการมุ่งสอนชาวบ้าน ให้รู้จักการพึ่งพาตนเอง เห็นคุณค่า และรู้จักใช้ประโยชน์จากการพัฒนาด้านวัตถุ พร้อมกับการพัฒนาตนเองในทางที่ฉลาดและเหมาะสมมาอย่างต่อเนื่อง จากคณะผู้บริหารและเหล่าพี่น้องข้าราชการจากรุ่นสู่รุ่น ที่ต่างมุ่งมั่นตั้งใจทำงานอันสำคัญนี้ เริ่มด้วยการก่อร่างสร้างองค์กรที่ได้เปิดเขตพัฒนาชุมชน 17 อำเภอ 15 จังหวัด พร้อมสร้างระบบงานที่มีคุณภาพ ต่อมาเราสร้างพลังชุมชน ด้วยการสร้างระบบกลุ่มและกิจกรรมที่ส่งเสริมการรวมกลุ่ม และในช่วงที่ 3 มีการพัฒนาและดำเนินงานด้านระบบการบริหารการพัฒนาชนบทแห่งชาติ ที่มีการพัฒนากลุ่มผู้นำชุมชน และสร้างระบบพัฒนาอาชีพแบบครบวงจร รวมทั้งพัฒนาศูนย์ข้อมูลประจำตำบล การดำเนินงานของกรมการพัฒนาชุมชนในช่วงที่ 4 เราได้มุ่งเสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชน มีการแก้ไขปัญหาความยากจน ด้วยการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ พัฒนาเครือข่ายองค์กร และผู้นำชุมชน พร้อมนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการบริหารงานพัฒนาชุมชน จนเมื่อเข้าสู่ยุคใหม่ของระบบราชการ กรมการพัฒนาชุมชน ได้ดำเนินงานในงานที่สำคัญ ได้แก่การพัฒนารูปแบบเครือข่ายองค์กรชุมชน พัฒนาระบบมาตรฐานงานชุมชน และส่งเสริมระบบบริหารจัดการชุมชน ด้วยแผนชุมชนระดับหมู่บ้านพร้อมกันทั่วประเทศ ภารกิจการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนดังกล่าวนี้ ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง จนเมื่อเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์สังคมไทยต้องเผชิญกับกระแสการบริโภคนิยม พร้อมๆกับประสบกับปัญหาวิกฤตทางเศรษฐกิจเมื่อปี 2540 ภารกิจสำคัญของกรมการพัฒนาชุมชน คือการช่วยแก้ปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาดำเนินการเสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชน โดยการพัฒนาศักยภาพชุมชน ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน พัฒนาเศรษฐกิจฐานราก และส่งเสริมให้เกิดการจัดการความรู้ของชุมชน สู่เป้าหมายการเสริมสร้างให้ชุมชนเข้มแข็ง พึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน ปัจจุบันกว่า 9,000 หมู่บ้าน สามารถเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ และสามารถผลิตและพัฒนากำลังคนที่เต็มไปด้วยศักยภาพ ทักษะ และความรู้ เข้าไปทำหน้าที่พัฒนาในพื้นที่ทั่วทุกชุมชน จากความสำเร็จดังกล่าว ส่งผลให้วันนี้ กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย เป็นหนึ่งในองค์กรที่พร้อมก้าวสู่การเป็นพลังสำคัญ ในการขับเคลื่อนประเทศ ด้วยแนวคิดและนโยบายที่สอดรับกับยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศของรัฐบาล จากยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงและชุมชนพึ่งตนเองได้ภายในปี 2564 พวกเรามุ่งมั่นดำเนินงานเพื่อบรรลุสู่เป้าหมายตามยุทธศาสตร์ด้วย 3 ปัจจัยขับเคลื่อนหลัก ได้แก่การสร้างสัมมาชีพเพื่อให้ชาวบ้านสอนชาวบ้านโดยการค้นหาปราชญ์ชุมชนและอบรมเป็นวิทยากรกระบวนการเป็นช่องทางให้ประชาชนสมัครใจเรียนรู้ฝึกปฏิบัติจริงกับปราชญ์ชุมชนก่อเกิดความรักสามัคคีและช่วยสอนให้ประชาชนพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์คืออีกหนึ่งปัจจัยขับเคลื่อนหลักซึ่งเราจะเพิ่มรายได้ให้กับผลผลิตทางภูมิปัญญาในชุมชนด้วยการสร้างโอกาสเข้าถึงแหล่งทุนการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ด้วยการจัดกลุ่มผู้ประกอบการที่มีศักยภาพเพื่อสนับสนุนการพัฒนาให้แม่นยำขึ้นมีการส่งเสริมช่องทางการตลาดอีกส่วนคือการเพิ่มช่องทางการตลาด ปัจจัยขับเคลื่อนหลักที่ 3 สำหรับการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์คือเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐโดยเราจะสร้างรายได้ให้ชุมชนและประชาชนมีความสุขด้วยกระบวนการที่เริ่มจากชุมชนลงมือทำเอกชนขับเคลื่อนและรัฐบาลสนับสนุนโดยจัดตั้งวิสาหกิจเพื่อสังคมในรูปแบบบริษัทประชารัฐรักสามัคคีในทุกจังหวัดทั่วประเทศโดยในการขับเคลื่อนงานจะมีปัจจัยสนับสนุนอยู่ 5 ประการได้แก่การส่งเสริมองค์กรธรรมาภิบาลการพัฒนาบุคลากรและผู้นำชุมชนการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศและจัดการความรู้การพัฒนากระบวนการทำงานแบบมีส่วนร่วมและสุดท้ายคือกองทุนหนุนเสริมอาชีพครัวเรือน ทั้งนี้ในการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ยังกำหนดเป็นวาระกรมการพัฒนาชุมชนที่เราพร้อมร่วมกันด้วยแรงกายแรงใจด้วยการสร้างบุคลากรและจัดสรรงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพปฏิบัติงานตามแนวคิดอันเป็นพลวัตแห่งการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่อสร้างเศรษฐกิจฐานรากจากความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในปีงบประมาณ 2560 นี้ กรมการพัฒนาชุมชนได้รับมอบหมายทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพหลักของแผนพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและชุมชนเข้มแข็ง ในการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ ที่ประกอบไปด้วย 7 กระทรวง 3 รัฐวิสาหกิจ 4 กองทุน รวมแล้ว 30 หน่วยงาน เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจอันสำคัญในการร่วมสนับสนุนส่งเสริมนโยบายของรัฐบาล เพื่อพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป และนี่คือส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่เกิดขึ้น เป็นความสำเร็จที่ได้รับจากการพัฒนาสานต่อกันมาแล้วกว่า 54 ปี พวกเราขอเชิดชูทุกภารกิจ และทุกผลงานขอยกย่องความมุ่งมั่นตั้งใจดีของชาวพัฒนาชุมชน ที่ได้ร่วมกันสร้างไว้ เราจะช่วยกันรักษามรดกอันทรงคุณค่า และพร้อมใจกันพัฒนาต่อไป ให้สมดังคำขวัญพระราชทาน พัฒนาคือสร้างสรรค์ ซึ่งพวกเราชาวพัฒนาชุมชน จะมุ่งสร้างสรรค์ความดี ความสมานสามัคคี และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการพัฒนาสืบไป